วันที่ 15 กันยายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา มณฑลทหารบกที่ 29 โดยโรงพยาบาลค่ายกฤษศิวรา จัดชุดแพทย์เดินเท้าเคาะประตูบ้าน ตรวจสุขภาพและให้บริการฉีดวัคซีนโควิด-19 เชิงรุก เข็มที่ 2 ซึ่งเป็นกลุ่มผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ในเขตพื้นที่ชุมชนแวงใหญ่ ชุมชนหน้าค่าย ชุมชนรุ่งพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร จำนวน 6 ราย สร้างความประทับใจให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกผู้ป่วยติดเตียงที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด-19 รวมทั้งป้องกันและควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค เนื่องจากผู้ป่วยติดเตียงถือเป็นกลุ่มเปราะบางที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่าย และอาจมีอาการที่รุนแรง รวมทั้งมีอัตราการเสียชีวิตสูง ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน